คลิปนี้เราจะมารีวิวคอมพิวเตอร์เซ็ตนะครับ ที่ใช้ CPU Intel Gen 12 ครับ กับ i5 12600K ครับ เอาละครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยได้ทดสอบ i5 12600K กับการทำงานโดยไม่ใช้การ์ดจอแยก วันนี้ครับเรามาพร้อมแบบครบเซตเลยในการทดสอบกับการ์ดจอด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในส่วนของฮาร์ดแวร์ต่างๆเนี่ยเราใช้อะไรบ้างนะฮะ ในส่วนของ CPU แน่นอนครับ นี่คือหน้าตาของแพ็กเกจนะฮะ Intel Core i5 12600K ก็ตัวนี้ไม่ได้แถม Heatsink นะครับ เป็นแบบ 10 Core 16 Thread ต้องบอกว่าในส่วนของ CPU Intel Gen 12 เนี่ย จะมี core ที่เยอะกว่าตัวเก่าๆนะครับ ก็ถือว่าตัวนี้เป็น 10 core 16 thread แต่ว่า 10 core เขาก็จะแยกเป็น6บวก4 6 core P และ 4 core E นะครับ และวันนี้เราจับคู่กับตัวนี้ครับเมนบอร์ดครับ ASUS ฮะ ProArt Z690 Creator WiFi ก็ดีไซน์ตัวนี้จะแบบเรียบๆ ไม่ได้มีสีสันอะไรฉูดฉาดมาก เน้นในเรื่องของการทำงานนะครับ แล้วก็ในส่วนของฮาร์ดแวร์อื่นเนี่ยเดี๋ยวเราติดตั้งแล้วก็ไปดูเครื่องที่ใช้ทดสอบกันนะฮะแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของรูปลักษณ์ดีไซน์ของตัวบอร์ดดีกว่า นี่คือ ProArt Series นะครับ จากทาง ASUS ก็คือ ProArt Z690 Creator WiFi ครับ แน่นอนว่ารองรับการใช้งาน Wi-Fi ด้วยนะฮะ คือถ้าเกิดขึ้นชื่อว่า ProArt เนี่ยก็เน้นในเรื่องของการทำงานเป็นหลักเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นด้านวิดีโอหรือว่างานกราฟิกนะฮะ ก็จะเป็นแบบชื่อซีรีส์เนาะให้มันดูแบบว่าเท่ๆ ไปอีกแบบสำหรับคนทำงานอะไรแบบนี้ นี่คือ Socket CPU ครับ ก็รองรับ 1700 แน่นอนอยู่แล้ว ตัวนี้ RAM เป็น DDR5 นะครับ รองรับ 128 กิกเลยทีเดียว ก็วันนี้เราจะมีติดตั้งแค่ 32 กิกนะจาก Corsair Dominator นะครับ Platinum RGB ด้วย บัส 5,600 ที่เราจะติดตั้งลงไป นี่ cover ก็เป็นพลาสติกแบบนี้เรียบๆ ชิปเซ็ต Z690 อยู่ใต้นี้นะ ก็ช่วยในการระบายความร้อน แล้วก็ M.2 ครับ มีทั้งหมดถึง 4 สล็อตด้วยกัน ตรงนี้ 1 2 แล้วก็ตรงนี้ 3 และ 4 นะครับ อยู่ข้างล่าง และที่สำคัญครับ นอกจาก DDR5 แล้วยังรองรับ PCIe 5.0 แล้วด้วย จะมี 2 สล็อตอยู่ตรงนี้นะฮะที่เป็นมี shield guard อยู่ตรงนี้สีเงินเงินเนี่ย1สล็อต แล้วก็ตรงนี้อีก 1 สล็อตที่เป็น PCI 5.0 ตรงนี้ก็จะเป็น PCI 3.0 นะครับ 5.0 หลายคนอาจจะงงว่า อ้าว แล้วใส่ 4.0 3.0 ได้ไหม ใส่ได้เหมือนกันนะครับ ไม่มีปัญหา ก็รองรับในอนาคตมาดูว่า PCIe 5.0 เนี่ย จะไปอยู่ในการ์ดจอรุ่นไหนซีรีส์ไหนนะ แล้วก็มาดู Heatsink นิดนึง นี่ ตรงนี้เป็น Heatsink ระบายความร้อนภาคจ่ายไฟ ก็ดำๆแบบนี้ อ๋อ ก็จะดูเท่ๆหน่อย เรียบๆหรูๆหน่อย อ่ะพอร์ต SATA หน่อย SATA มีทั้งหมด 8 พอร์ต ฝั่งเนี้ย 6 และมีบนบอร์ดตรงนี้อีก 2 เป็น 8 นะครับ ก็ถือว่าให้มาเยอะทีเดียวนะ 6 พอร์ตเดี๋ยวนี้ก็น่าจะเพียงพอแล้ว เชื่อมต่อพัดลมมีตรงนี้ให้ 2 อัน เนี่ย ข้อดีของมันคือมันท้ายเคสอ่ะเราก็สามารถเลาะสายมาที่ตรงนี้ได้นะฮะแต่จริงๆมันมีตรงอื่นอีกนะ ด้านบนก็มีนะสำหรับ CPU fan แล้วก็ปั๊มด้านล่างก็มีครับ ก็ถือว่าพอร์ตเชื่อมต่อพัดลมเยอะทีเดียวที่เหลือก็จะเป็นพวก USB Audio USB 3.0 2.0 ต่างๆนะครับอ่ะด้านหลัง Back I/O ครับ พอร์ตเยอะมากนะฮะแบ่งเป็น USB จำนวน 2 4 6 6 พอร์ตนะที่เป็น USB Type C ที่เห็นนะครับเป็น Thunderbolt 4 นะครับ มีทั้งหมด 2 พอร์ตด้วยกันแล้วก็เป็น Wi-Fi แล้วก็ชุด Audio ต่างๆนะครับ พอร์ตเชื่อมต่อ LAN ครับ เป็น 10G และ 2.5G แล้วก็ในส่วนของนี่เป็น Display Port Input จำนวน 2 ชุด แล้วก็ HDMI 1 ชุดนะครับ ก็สกรีนด้วย ProArt Series นะ โอเค ก็ประมาณนี้นะในส่วนของตัวบอร์ดจากทาง ASUS นะเราให้ดูอีกนิดนึง การ์ดจอครับ การ์ดจอจากทาง ASUS ตัวนี้ โอ้โห ใหญ่มาก เรามีรีวิวคลิปแยกเดียวๆ หรือตัว Heatsink ข้างบนให้ดูด้วยนะฮะ แล้วก็รีวิวการ์ดโดยเฉพาะเลย ก็สามารถไปดูกันได้นะครับ แต่เนี้ยเราเอามาโชว์ให้ดูเข้ากับเซต ASUS นะฮะ เดี๋ยวเราจะประกอบทั้งหมด แล้วก็เดี๋ยวเรามาทดสอบกันครับ ตอนนี้เราก็เปิดเครื่องเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะ เรามาดูในเรื่องของรายละเอียดสเปค ในส่วนของ CPU Z GPU Z นะ แล้วก็เรื่องของอุณหภูมิด้วย แล้วก็เดี๋ยวเราจะมา test เรื่องความร้อนกันเล็กน้อย ก่อนอื่นเลยนะ มาดูที่พระเอกในส่วนของ Intel Core i5 12600K ตัวนี้ครับ ก็จะเป็น 10 Core 16 Thread 6บวก4หลายคนอาจจะงงว่า6บวก4มันคืออะไรสำหรับ 6 เนี่ยก็คือ 6 Core P และ 4 Core E 6 Core P คือสำหรับการทำงานที่ต้องมีการประมวลผลหนักๆ อย่างเช่นการ render Export วิดีโอหรือว่าจะเป็นการแปลงไฟล์ต่างๆ ที่จะต้องใช้ CPU นะครับ หรือว่า Export รูปภาพจาก Lightroom อะไรแบบนี้ พวกนี้จะใช้ Core P นะซึ่งมี 6 Core ด้วยกัน ส่วน 4 Core E เนี่ยจะเป็นการใช้งานทั่วๆไป อย่างเช่นเปิดเว็บเบราว์เซอร์ เปิดดูวิดีโอ YouTube อะไรแบบนี้นะฮะที่ใช้การประมวลผลไม่หนักมากนะครับ แต่ถ้าเกิดมีการทำงานที่หนักหน่วงจริงๆ แล้วก็ตัวโปรแกรมเนี่ยจะต้องใช้พลังงาน CPU เยอะขึ้นเนี่ย อย่างเช่นพวกการ render 3D Render พวกแสงต่างๆนะฮะในการออกแบบ 3D 3 มิติต่างๆเนี่ยมันก็จะทำงานร่วมกันครับเป็น6บวก4 core 10 core นั่นเอง ในลักษณะของไฮบริดโดยที่เราไม่ต้องไปปรับแต่งอะไรเลยนะครับ มันจะทำงานโดยอัตโนมัติ ตอนนี้ทุกอย่างผมไม่ได้มีการปรับล็อกไฟแต่อย่างใดนะครับ มันเป็น auto ทั้งหมดเลย ในส่วนของเมนบอร์ดนะฮะ อีกหนึ่งพระเอกต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยซีรีส์ของ Pro Art นะเหมาะสำหรับการทำงาน Z690 Creator WiFi เราก็ได้เห็นรูปลักษณ์ดีไซน์บอร์ดไปแล้วเนอะเมื่อสักครู่ ในส่วนของ Memory นี่ DDR5 32 GB จาก Corsair ครับ ในรุ่นของ Dominator Platinum RGB ตัวนี้ bus 5,600 เลย เรียกได้ว่าแรงแน่นอนนะฮะในการเปิดโปรแกรมต่างๆ การเรียกหาไฟล์หาโปรแกรมต่างๆนะครับ รวดเร็ว ติดตั้งสล็อต 2 และ 4 นะครับ กราฟิกจะมี 2 ส่วน RTX 3070 แล้วก็เป็น iGPU จากทาง Intel ครับ ตัวนี้อัปเกรดแล้วจาก 750 หรือว่า 730 นะ มาเป็น 770 ครับ UHD Graphic 770 นั่นเอง คือต้องบอกว่าอันนี้คือไฮไลท์เด็ดสำหรับตัว Intel เหมือนกันนะสำหรับใครที่จะซื้อ CPU เนี่ย แล้วก็เอามาทำงานตัดต่อวิดีโอนะครับ ด้วยโปรแกรม Premiere Pro ผมแนะนำว่าควรจะมี iGPU ไม่ว่าจะเป็น gen ไหนก็แล้วแต่ควรมี iGPU ด้วย หลายคนแบบว่าอยากจะประหยัดงบ เราต้องซื้อการ์ดจอแยกอยู่แล้ว เราเอารุ่นที่มันเป็นรหัส F รหัส KF ดีกว่า ไม่มี iGPU แล้วก็งบมันประหยัดลงด้วย ผมบอกเลยว่าคุณคิดผิดแน่นอน ตัว iGPU เนี่ยมันมีผลต่อการ playback มาก ๆ หลายคนเนี่ยที่ติดตาม channel ผมจะเห็นบ่อยๆ เลยในการ test มันทำงานได้ดีมากๆนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากช่วยในการ Export เนี่ย ก็มีการ์ดจอแยกสักตัวหนึ่ง อย่างตัวนี้เดี๋ยวเรามา test กันว่า ในการมี iGPU กับมีการ์ดจอแยกทำงานร่วมกันในการ Export เนี่ย มันเร็วมากกว่าแค่ไหนนะ เราได้เห็นแน่นอน อ่ะ อันนี้เรื่องของ Bench เรา test ให้ดูนิดนึงแล้วกัน ผมไม่ได้เซียนเรื่องของ test คะแนนเนาะ เรามา test แบบคร่าวๆให้ดู 6,800 Multi Thread ส่วน Single Thread 730 เรามาดูที่เขามีอยู่ในนี้ 10900K แรงน้อยกว่าเล็กน้อยนะครับ แต่ว่า Single Thread เนี่ยแรงกว่า 11 นี่ 11900K ยังแรงน้อยกว่าอีกนะ i9 ยังแรงน้อยกว่านะในเรื่องของผลคะแนนเนี่ย i7 นี่ i7 Gen 10 แรงกว่า i7 Gen 10 อันนี้เราให้ดูเรื่องคะแนนนะ โอ้โห อันนี้แรงจริงแรงจริง 5,900 ดีกว่า ข้ามรุ่นเลย ถ้า 1 core เนี่ย ถือว่าได้เปรียบ แต่ถ้าเกิดแบบว่า multi-thread แน่นอนแหละว่า ตัวนี้มันกี่ core เนี่ย 16 core 32 thread นะครับ ความแรงต่างกัน ประมาณเกือบเกือบเท่าตัวนะครับ แต่อันนี้ i5 นะ อย่าลืมว่านี่คือ i5 3,900 คือแค่ผลคะแนนก็ แรงแล้วอะเรามาดูที่ ความร้อนกันก่อนเลย ลอง burn test สักนิดหนึ่ง ตอนนี้อุณหภูมิห้อง 28 องศาโดยประมาณ เมื่อกี้เนี่ยยังไม่ได้ทำงานอะไรมาก จะมีแค่การโหลดในการ capture วิดีโอนิดหน่อยนะครับ ซึ่งมันอยู่ประมาณ 30 องศานิด ๆ เองอะ แต่ตอนนี้เรา burn test 56 ในส่วนของ CPU cooler เนี่ยเราใช้ตัวเทพเลย Noctua NHU 12A ตัวนี้ 2 พัดลม แล้วก็เป็นสีดำด้วย Chromax Black Series นะ Max อยู่ที่ 56 นะตอนนี้ 50 ปลายๆแล้วกัน 58 ดีดไปสูงสุด 96 วัตต์ เย็นแน่นอน ตอนนี้เราเปิดฝาเคสไว้ด้วยนะ แต่รับรองว่า i5 เนี่ย CPU cooler ตัวรุ่นเล็กๆ กว่านี้ก็เอาอยู่ หม้อน้ำตอนเดียวก็เอาอยู่ ถ้าเกิดใครใช้ CPU cooler ดีๆหน่อยเนี่ย ก็ตัวนี้สามารถปรับ overclock core clock ให้สูงขึ้นกว่านี้ได้ เพราะว่าอุณหภูมิเนี่ยมันไม่ได้ร้อนมากนะตอนนี้ นี่ครับ Core P และ Core E นะ ก็ตอนนี้ทำงานทั้งหมดแหละ เพราะว่าเรา burn test ให้มัน run เต็มที่ไปเลย แล้วก็อันนี้เป็น อุณหภูมิแรม 39 องศาทั้ง 2 ตัวเลย เรา test กันคร่าวๆนะ ก็น่าจะ 50 ปลายๆ รอบพัดลมเนี่ยยังเหลือๆด้วยนะ ก็ถือว่าเรื่องของความร้อนเนี่ยไม่มีปัญหาใช้ CPU cooler รุ่นเล็กๆ ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่ติดขัดเนี่ย แล้วก็อยากจะปรับ overclock เนี่ย ก็ให้ใช้ CPU cooler ตัวใหญ่ๆหน่อย ตัวเทพๆหน่อย ก็จะช่วยได้นะครับทำให้คุณสามารถ overclock ไปได้ไกลมากขึ้นนั่นเอง สามารถอัดไฟเพิ่มได้ ประมาณนี้ stop ก่อน เรามาดูที่ GPU กันก่อนนะฮะ GPU ตัวนี้คือ RTX 3070 เป็น LHR นะครับ ซึ่งเป็น ASUS ร่วมกับ Noctua นั่นเอง Memory เป็น GDDR6 ชิป Samsung 8 GB แล้วก็นี่ครับ ที่จะมาช่วยประมวลผล มันคือ CUDA Core นะฮะ 5888 ก็ถ้าเป็นค่ายเขียวเนี่ย เวลาเราตัดต่อมันจะขึ้นเป็น NVIDIA CUDA นะ แต่ถ้าเกิดเป็นค่ายแดงหรือว่าเป็น iGPU ของ Intel เนี่ย มันจะเป็น OpenCL อุณหภูมิบอกได้เลยว่า Noctua ตัวนี้เย็นมาก <laughs> เย็นจริงๆ อันนี้รอบพัดลมแบบ auto ด้วยนะ มันก็จะมีเทคโนโลยีในการ พัดลมหยุดหมุนนะ ถ้าเกิดมันไม่ได้ทำงานหนัก ซึ่งตอนนี้มันไม่หมุนครับ แล้วก็ อุณหภูมิเนี่ย 40 องศาเอง มันยังไม่ได้มีการทำงานอะไรนะลองมา test ความร้อนกันคร่าวๆนะ จอตัวนี้ลืมบอกไปเป็นจอ 2K นะ มันวิ่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย ตอนนี้ GPU โหลด 100%แล้วนะ ก็จะสังเกตว่าพัดลมก็หมุนขึ้นมาทันทีเลย 70%ตอนนี้ และสิ่งที่ผมจะบอกคือ 1,100 200 รอบตรงนี้ โคตรเงียบ เงียบถึงขนาดว่าผมคิดว่ามันเป็น silent การ์ดจอ คือการ์ดจอที่ไม่มีพัดลมอะ เฮ้ยจริง นี่ 1,200 รอบนะ เมื่อกี้เราได้เห็นแล้วนะ พัดลม Noctua ก็ใครที่อาจจะไม่คุ้นหูเนี่ย ลองไป search ดูนะ พัดลม Noctua หรือว่า CPU Cooler Noctua ต้องบอกว่าอันนี้คือตัวเทพแห่งชุดลมเลย แล้วเขาก็มาร่วมมือกับ ASUS มันเงียบมากครับ <laughs> จริงๆ เมื่อกี้เรา test นาทีเดียวเอง อุณหภูมิก็แบบ เดี๋ยวผมเปิดรอบสุดดีกว่า ผมอยากรู้ ว่ามันจะดังขึ้นแค่ไหน คือเสียงแอร์ยังดังกว่า นี่รอบสุดแล้วนะ คือผมบอกความรู้สึกผมเอาแล้วกันนะ เพราะว่าผมไม่ได้มีตัววัดเดซิเบลอะไรอะ โอ้โห ประมาณ 2,000 รอบ เฮ้ย ไม่ได้ยินเสียงเลยจริงๆ นี่ผมเปิดเคสด้วยนะ เพื่อนๆสามารถไปดูรีวิวเต็มๆตัวนี้ได้นะ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ โอ้ เย็นและเงียบ confirm ครับ confirm เลย เย็นและเงียบ จริงๆ เปิดเป็น auto เหมือนเดิมครับ โอเค เอานิดหน่อยเนาะ เพราะว่าเราจะมา test เรื่องการตัดต่อวิดีโอ ต่อไปครับ ก็ได้เวลาแล้วแหละ น่าจะครบยัง ครบแล้ว ก็ได้เห็นสเปคทั้งหมดแล้ว เราไปทดสอบการตัดต่อวิดีโอดีกว่า คือมันตัดได้อยู่แล้ว แน่นอน 3070 ร่วมกับ iGPU เนี่ย แต่เราอยากให้เห็นว่าเฮ้ยมันสามารถใช้พลังงานได้คุ้มค่าหรือเปล่า ใช้ได้เยอะหรือเปล่านะ ทั้งการตัดแบบ 1080p แล้วก็ 4K เลย แล้วก็มันคุ้มที่จะใส่การ์ดจอเข้าไปไหมสำหรับ system ตัวนี้ เพราะว่าต้องบอกว่าแค่ i5 12600K เนี่ย ก็ตัดต่อได้แล้ว ไม่ต้องใช้การ์ดจอแยก แต่ว่ามันจะมีการ Export หรือว่าการซ้อน CG ที่ติดขัดนิดหน่อย คือแน่นอนแหละการ์ดจอแยกมันก็ดีกว่า แต่ว่าเดี๋ยวมาดูกันว่ามันดีกว่ามากแค่ไหนนะ โอเคครับ ตอนนี้เราเข้ามาที่ตัวโปรแกรม Adobe Premiere Pro CC 2022 แล้วตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะ ก็เรามาทดสอบดูการใช้พลังงานกันเลย ก็เริ่มต้นจากสบายๆนะกับ Footage ไฟล์ 1080p รวมถึงโปรเจกต์ก็เป็น 1080p นะ นี่ฮะ เราให้ดู ก็เป็น 50 เฟรม ขนาด 1920 x 1080 สบายๆอยู่แล้ว ตรงนี้ก็เปิด full เรียบร้อย อ่ะ เราลากให้ดูนิดหนึ่ง มาดูว่ามันใช้พลังงาน iGPU หรือว่า RTX มากกว่ากัน อ่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ดีกว่า ใครที่ใช้การ์ดจอแยกด้วย แล้วก็มี iGPU ด้วย แนะนำให้มาดูก่อนนะ เผื่อมันใช้พลังงานในส่วนของ iGPU อยู่ เราควรจะเลือกใช้ให้เป็นการ์ดจอแยกนะ ไปที่ไฟล์ครับ เลือก Project Setting General แล้วก็ตรงนี้ครับ เห็นไหม อย่างที่บอกไปว่ามันจะมี OpenCL แล้วก็ NVIDIA CUDA Software Only เนี่ย CPU ล้วนๆ นะครับ ก็แนะนำให้เลือกเป็น CUDA นะ เพราะตอนนี้เรามีการ์ดจอแยก มันแรงกว่าตัว iGPU อยู่แล้ว ให้มันเน้นประมวลผลไปที่ NVIDIA CUDA ไป อันนี้ software only มันก็จะเป็นแบบนี้ฮะ มันจะขึ้นเส้นแดงอย่างนี้ มันทำให้ CPU ทำงานหนักครับ ไม่ เน้นไปที่การทำงาน CPU 27% ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยในการทำงานของการ์ดจอแยกคือการ capture วิดีโอนะ ผม เรียกได้ว่าต่อให้เลย เรา capture วิดีโอใช้พลังงานไปแล้ว เราก็ตัดต่อได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะ แต่การ Export เนี่ยผมจะไม่ได้เปิด Capture ไว้นะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องระยะเวลาการ Export กันอีกทีหนึ่ง นี่ครับ CPU มันจะทำงานหนัก เวลาเราใช้ Software Only ก็ให้ไปเลือกตรงนี้เนาะ อ่ะ เราเลือกให้เป็น NVIDIA CUDA ปั๊บ เรียบร้อย อ่ะ ตอนนี้ CUDA ทำงานเป็นหลักแล้ว มาดูฮะ แล้วก็ iGPU ก็ช่วยด้วย iGPU จะช่วยในเรื่องของการประมวลผล Playback ได้ดีมากๆ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีการ์ดจอแยกเวลา Export มันจะช้าหน่อย แต่เมื่อคุณได้การ์ดจอแยกเข้ามาเนี่ย มันช่วยในเรื่องของการ Export แล้วก็เรื่องของกราฟิกที่มีการซ้อนเยอะๆ แล้วก็กราฟิกที่มันหนักนะ ประมาณนี้ฮะ สบายนะ อ่ะ อีกอันนึงที่เดี๋ยวเราให้ดูแล้วกัน หลายคนแบบว่าผมใช้ template แล้วทำไมมันกระตุก เรามาดูว่าอันนี้เป็นหรือเปล่า อ่ะ มาดูกัน แล้วก็มันขึ้นแดงนะ คือมัน อาจจะแบบว่าตัวเอฟเฟกต์มันไม่รองรับ กับตัวซอฟต์แวร์นะ มันก็จะ นี่ คือถ้าเป็น template แบบเนี้ย แน่นอนว่าโอกาสกระตุกมันเยอะมาก เพราะว่าตัวการ์ดจอเนี่ยมันไม่ได้มาช่วยทำงานเท่าไหร่ จะเป็นหนักไปที่ CPU นะ เพราะว่ามันขึ้นสีแดงอย่างเงี้ย แต่ถามว่า play ได้ แต่มันจะกระตุกหน่อย แนะนำว่าให้ render ครับ คือมันก็จะเสียเวลาการทำงาน คือพอเรา render สีแดงๆแบบนี้ CPU จะทำงานหนักนะ ไม่เกี่ยวกับการ์ดจอละ มันจะไปโหลดที่ CPU ละ ตรงเนี้ยถ้าเกิด CPU คุณแรงเนี่ย เป็น i9 i7 เนี่ย มันก็จะ render เร็วขึ้น ใช้พลังงานไป 50 กว่าเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณนี้นะครับ หลายคนที่ถามว่า ของผมเนี่ยใช้ template แล้วมันหน่วงเป็นปกติครับ อาจจะต้อง render คือถ้าเกิดมันขึ้นเส้นสีเหลืองเนี่ยอาจจะใช้ได้ ผมลองดูว่าถ้าเป็นแบบเบาๆมีไหม นี่อ่ะเบาๆ เป็น text อย่างนี้สบายๆครับ ถ้าอย่างเงี้ย เห็นไหมมัน รองรับการใช้งานของการ์ดจอแบบนี้สบาย มีหนักกว่านี้ไหม อันนี้แดงไหม อันนี้ขึ้นแดงมาดูกันไหวปะ หน่วงหน่อย อันนี้กระตุกเลยเพราะว่า CG มันเยอะ โอ้อันนี้ค้างเลยครับ นี้ไม่ไหวอันนี้ไม่ไหว ลองเป็น bar CG ตรงนี้เป็น lower third แบบนี้ มันมี movement อย่างนี้ มันกระตุกครับ แต่ก็พอทำได้อยู่ ก็ถือว่าโอเคอะ ส่วนมากถ้าเกิดเป็น template อย่างเงี้ยมันหนักเครื่องครับ แนะนำว่า ถ้าใครไม่ พอมีความเชี่ยวชาญในการใช้ After Effects อะไรเงี้ยก็ render มาดีกว่า อย่างนี้มันจะหนักนะ คือสรุปแล้วถ้าเกิดเป็น template แล้วมาทำงานเนี่ย ก็เป็นปกตินะครับ ไม่ต้องแปลกใจ แล้วถ้าเกิดเป็น template pop-up ธรรมดาอย่างเงี้ยไม่มีปัญหาอย่าง template อันเนี้ยผมทำไว้ของผมเอง มันเป็นแค่แบบยึกยือนิดเดียวอย่างเงี้ยสบาย ถึงมันจะขึ้น render สีแดงตรงเนี้ย แต่ว่ามันไม่ได้มี movement ไม่ได้มี CG อะไรเยอะไง อันนี้เป็น template ที่ผมทำ ไว้เองนะ มันสามารถเอามาเปลี่ยน text ตรงนี้ได้ ก็ประมาณนี้นะ ในเรื่องของ template การวางซ้อน CG ก็สรุปแล้วถ้าเกิดมันเจอ template ที่หนักๆ กราฟิกเยอะๆเนี่ยมันจะหนักเครื่องมาก ซึ่งเป็นปกติ เอาละต่อมาครับ เรามาดูเรื่องการ Export ดีกว่า ว่า เวลามัน Export เนี่ย มันใช้พลังงานเยอะหรือเปล่า ปึ๊บ ส่วนผล Export เดี๋ยวเราไปดูท้ายคลิป เพราะว่าผม test ไว้แล้ว Memory ใช้ไป 10 กว่ากิกเอง มันจะใช้เยอะๆ ตอนแรกๆ ที่เราเปิดโปรแกรมขึ้นมา สมมุติว่าเราเปิด After Effects เพิ่มเข้ามา เปิด Lightroom เพิ่มเข้ามา Photoshop เพิ่มเข้ามา มันจะใช้พลังงานตอนต้นเยอะหน่อย อันนี้แหละครับ มันเป็นเรื่องของความจุ แล้วก็เรื่องของความเร็วก็จะเป็นเรื่องของ bus speed นะ คือพอมันมีเยอะมันเหลือ มันก็จะทำให้โหลดอะไรเร็วขึ้น เรา Export เลย 1080p แต่ว่าการ์ดจอใช้ไป เกือบ 100% ต้องบอกว่าไอ้ 100% เนี่ย ตอนนี้ผม capture อยู่ เวลาเรา Export มันอาจจะช้ากว่านิดนึง แต่ว่าก่อนหน้านี้ที่ผม test โดยไม่เปิด capture หน้าจอเนี่ย มันก็วิ่งประมาณ 90-100 นะครับ ในส่วนของการ์ดจอ ส่วน CPU วิ่งประมาณนี้ครับ 20 ก้อนนี้เราให้ดูการใช้พลังงาน คือสรุปแล้วเนี่ย ในเรื่องของการ Export การ์ดจอ วิ่งเต็มเลย คืออันนี้คือถือว่าดีนะ แต่ผมอยากให้ CPU มันวิ่งมากกว่านี้ ไม่ แหมเสียดายความแรงของ CPU หลายๆ คนที่แบบซื้อ i9 อะไรเงี้ย แต่สุดท้ายแล้วมันวิ่ง 10-20% เวลา Export ก็ประมาณนี้จะสังเกตรวดเร็วมาก น่าจะจบภายใน 2 นาทีอะ คลิปนี้ความยาว 10 กว่านาที อ่ะ เราขยับไป 4K เลยดีกว่า เราเปิด Project Source ไปเลย มาดูว่ามันทำงานได้หรือเปล่า เราก็ใช้โปรเจกต์เดิมๆไว้นะ จริงๆผมไม่เคยได้ถ่าย 4K เพิ่มไง โปรเจกต์พวกนี้มันตัดแล้วมัน cutting แล้วมันก็ เอามาแบบพูดคุยกันง่ายหน่อย เปรียบเทียบกันง่ายหน่อย คือหลายคน ไม่ใช่แบบว่าลากไฟล์ 4K ตัวเองแล้ว Copy วางให้เท่าผม 13 นาที แล้วบอกว่า Export เร็วกว่านะ ต้องบอกว่าถ้าอย่างนั้นอ่ะมันเร็วกว่าแน่นอน เพราะว่าทุกอย่างมันเหมือนเดิมไง แต่เนี้ยมันมีการ cutting มีซ้อน แต่ละซีนมันไม่เหมือนกันนะครับ มันแตกต่างกับการ Copy Footage แล้วมาวางเรียงกันนะครับ ผมเคยลองแล้วไง ผมก็เลยไม่ใช้วิธีแบบนั้น เพราะมันเปรียบเทียบอะไรได้ยาก มันทำงานได้เร็วด้วย เพราะมันไม่ต้องคิดอะไรอะทุกอย่างมันเหมือนเดิมหมดเลยอะ แต่เนี้ยมันมีการซ้อนปรับเปลี่ยน footage ปรับเปลี่ยน CG มีการแก้แสงสีอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ นี่เราลากให้ดูแล้ว สังเกตจะใช้พลังงานการ์ดจอเยอะกว่า 1080p โดยเฉพาะ iGPU ครับ อ่ะ เราลอง playback ดูก่อน ตอนนี้เรา capture หน้าจอ 2K ไปด้วยนะ อย่าลืมนะ มันทำงานได้สบายครับ Memory ใช้ 18 กิกก็ยังโอเค System นี้ 32 กิกกับ i5 แล้วก็การ์ดจอ 3070 ผมคิดว่า เฮ้ยกำลังดีนะ หรือใครแบบงบน้อยหน่อยก็อาจจะเป็น 3060 เราให้ดูก่อน เผื่อใครแบบว่า เฮ้ย มันใช่หรือเปล่า 4K นี่ เป็น 25 เฟรมนะครับ 3840คูณ2160 อันนี้ถ่ายจากกล้อง A73 ตัวนี้มันรองรับสูงสุด 25 เฟรมหรือว่า 30 เฟรมนะ แต่ส่วนมากผมติดถ่ายระบบ PAL นะ มันเป็น 25 เฟรม คือรับรองได้ว่าไม่มีปัญหา เพราะว่าผมตัดกับที่ไม่ใช้การ์ดจอแยกก็ทำมาแล้ว มันทำได้ครับ แค่ Export ช้ากว่า นี่เรามาลองซ้อน โอ้โห ลื่นเลย ลื่น ลื่นแบบ ชัดอะ่ะ เออ เราซ้อนเยอะๆเลย วิ่งให้เต็มที่เลยน้อง เฮ้ย ตรงนี้ครับ เพื่อนๆ ลองเอาไฟล์ 4K แบบนี้นะ แล้วก็ มาวางซ้อนอย่างนี้ ผมรับรองว่าถ้าไม่มี iGPU ของ Intel กระตุกแน่นอน ผมพยายามหาวิธีแล้วว่าเมื่อก่อนเนี่ย เอ๊ะทำไมการ์ดจอเราก็แรงนะ 3080 3090 เคยเอามา test ทำไมมันยังกระตุกกับ 4K แบบนี้ ผมเจอแล้วเพราะว่า iGPU ตัวนี้มันช่วยเข้าถึง codec ตรงนี้ได้ ลอง play ดูนะ ปั๊บ real time ทันทีฮะ แล้วดูครับ iGPU แล้วดูการ์ดจอแยก CPU ดูการใช้พลังงานไปนะ นี่ฮะ มันอาจจะมีบ้างนิดนึง แต่ผมคิดว่านี่คือเราซ้อน 5 5 5 เฟรมนะ เนี่ย มันก็ทำงานได้อะ เออ 4K สบายครับ ซ้อน CG ได้ เราลองมาซ้อนแบบ CG ไหม เนี่ยทำได้สบายครับ คือลื่นมือมาก จริงๆ ความรู้สึกมันโอเคมากเลย คือถ้าไม่มีการ์ดจอแยกก็ทำได้นะ แต่ว่าเนี่ยเวลาเราจะลากกราฟิกอะไรเนี่ย มันอาจจะมีนิดหน่อยอะ่ะ นี่ playback คือสบายเลยนะ จะทำ movement ก็ได้ สมมติ movement ให้มันเคลื่อนไหวหน่อย ลองดูฮะ ปั๊บ เนี่ย ซ้อนอีกอันนึง ซ้อนอีกอันนึง สบาย ดูการใช้พลังงานโอ้วิ่งกระชากกันมันเลย นะฮะ นี่ครับ เนี่ยเรื่องของการตัดงานสรุปไม่มีปัญหานะ มาดูเรื่อง Export ดีกว่าว่าใช้พลังงานเหมือนกับ 1080p ไหม โดยเฉพาะ CPU อยากรู้เหมือนกันว่า มัน วิ่งได้มากกว่าตัวเก่าหรือเปล่า คืออยากให้ CPU มันทำงานเยอะ โอ้ดีดขึ้นมาตอนแรก 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลงมาที่ 18 แต่การ์ดจอน่าจะ100นะ เนี่ย สบายละ100ละ iGPU ก็ครึ่งหนึ่ง 50 CPU 20% เหมือนเดิม สรุปแล้วการ์ดจอก็มาทำงานเยอะมาก นี่ซีนนี้ครับ เห็นไหม พอเราซ้อน ที่มันเป็นเฟรม 4-5 เฟรมเนี่ย iGPU วิ่ง 100% เลยในตอน Export นี่แหละ นี่แหละ และคลิปนี้ประมาณ 10 กว่านาทีเนาะ มันมาหนักช่วงนี้แหละ test ตอนนี้ประมวลผลมาประมาณ 5-6 นาที โปรเจกต์นี้เราก็ render ไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมันจะเวลาน่าจะลดลงเรื่อยๆ ถ้าเกิดพ้นซีนนี้ไปนะ เดี๋ยวเราให้ดูผลการทดสอบ ก็ประมาณนี้นะสำหรับใครที่อยากเห็นว่าตัว Intel Gen 12 ใช้งานร่วมกับการ์ดจอแล้วเป็นยังไงนะ ก็ถือว่าสบายๆครับ จะใช้ 3060 ก็ได้ หรือว่า 2060 ก็ได้ ตัวที่เล็กกว่านี้ถ้าเกิดคิดว่า 3070 มันแพงไป แล้วก็เราไม่ได้เน้นเล่นเกมอะไรนะ ก็ถือว่าเซตนี้เนี่ยตอบโจทย์การทำงานสุดๆเลยฮะ เดี๋ยวช่วงสุดท้ายตอนนี้เราไปดูผลการทดสอบที่ ใช้ CPU ร่วมกับ iGPU อย่างเดียว แล้วเทียบกับการมีการ์ดจอแยกมาช่วยในการ Export มันแตกต่างกันมากแค่ไหน และจะทำให้เพื่อนๆอาจจะตัดสินใจง่ายขึ้นว่าเราควรจะซื้อการ์ดจอเพิ่มหรือเปล่านะ ไปดูกันครับ ตอนนี้เรามาดูเรื่องของกราฟนะ เพื่อจะได้เห็นภาพชัดๆ ระหว่างการมีการ์ดจอแยกและไม่มีการ์ดจอแยกนะสำหรับ CPU Intel Gen 12 ตัวนี้ i5 12600K บอกได้เลยว่า แตกต่างกันเยอะมากหลายเท่าตัวเลยนะครับ 1080p ถ้าไม่ใช้การ์ดจอแยก 20 นาทีถึง 21 นาที แต่ถ้าเกิดใช้การ์ดจอแยกคือ 2 นาที 45 วิ ก็ประมาณ 10 เท่าตัวเลย ไม่ต้องแปลกใจนะ คือการ์ดจอแยกมันช่วยอยู่แล้วนะ แต่ว่าถ้าใครที่งบไม่ถึงเนี่ย ก็ใช้เวลาในการ Export นานหน่อยนะครับ มาดู 4K ดีกว่า เป็นยังไงบ้าง ปั๊บ 4K ครับ การ์ดจอ 3 นาที 26 วินาที ส่วนไม่มีการ์ดจอแยกคือ 20 นาที 51 วินาที ก็ถือว่าเร็ว อันนี้เกือบ 10 เท่าเหมือนกันนะครับ ซึ่ง ไม่เพียงแค่เรื่องของการ Export นะ ถ้าคุณมีการ์ดจอแยกมันก็จะช่วยในเรื่องของการ Preview ประมวลผล Playback นะครับ แล้วก็ยังสามารถเอาไปเล่นเกมได้ด้วยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณนะ แต่แนะนำว่าแรก ๆ ถ้างบไม่ถึงเนี่ย เราก็ใช้แบบ iGPU ไปก่อนนะครับทำงานหาเงินเก็บเงินแล้วก็ค่อยซื้อทีหลังก็ได้ แต่ใครไม่ติดเรื่องงบ ควรจะมีการ์ดจอแยกเพื่อประหยัดเวลาในการ Export นะครับ จบไปแล้วนะครับกับการทดสอบคอมพิวเตอร์เซต i5 12600K ร่วมกับอุปกรณ์จากทาง ASUS นะครับ แล้วก็ในส่วนของ RAM เนี่ย ตัวนี้เป็น DDR5 ด้วย บทสรุปของการทดสอบเนี่ยต้องบอกว่าสำหรับใครที่อยากได้คอมพิวเตอร์ในการตัดต่อวิดีโอนะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยลืมไปเลย คุณไม่จำเป็นจะต้องใช้ถึง i7 i9 ซึ่งเมื่อก่อนในอดีตนะ ถ้าเกิดจะตัดต่อวิดีโอเนี่ยเราต้องนึกถึงก่อนเลยต้องเป็น i7 แหละ อย่างน้อยต้อง render export ได้ไว แต่เดี๋ยวนี้แค่ i5 ก็เพียงพอแล้วมาพร้อมกับ 10 core 16 thread เลยนะครับ ร่วมกับตัวเมนบอร์ดแบบนี้นะฮะที่เป็น Z690 ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ProArt Z690 Creator WiFi ต้องบอกว่าฟังก์ชันฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยรองรับการใช้งานกับ DDR5 สบายๆ พร้อมกับที่เป็น PCIe 5.0 ด้วย วันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณทาง ASUS แล้วก็ Intel ด้วยที่ส่ง System ตัวนี้มาให้เราได้รีวิวนะฮะแล้วก็ brand partner ที่สำคัญเลยคือ Corsair ครับ DDR5 นะฮะเราไปขอมาว่าตอนนี้คอมเราไม่มี DDR5 ขอยืม test ก่อน เขาก็ส่งมาให้เลยนะครับ กับ bus 5,600 เลยทีเดียวสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนใครที่อยากจะรู้เกี่ยวกับการตัดต่อวิดีโอว่าต้องใช้คอมพิวเตอร์อะไรแบบไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ แล้วก็ฮาร์ดแวร์แต่ละส่วนมีผลยังไงเรา test ไว้ที่channel ของเราครับ ก็สามารถไปกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกับ CompleteTV ได้เลยครับ